วิธีที่เร็วที่สุดในการเปลี่ยนชีวิตที่วนลูปเดิมๆซ้ำๆทำแบบนี้ ถ้าชีวิตคุณกำลังวนลูปกับเหตุการณ์เดิมๆ คนแบบเดิมๆ ความรู้สึกเดิมๆ ซ้ำไปซ้ำมา ลองฟังคลิปนี้ เพราะมันคือสิ่งที่เปลี่ยนชีวิตครูแหม่มมาแล้ว ดรโจดิสเพนซาบอกว่า ชีวิตจะไม่เปลี่ยนจนกว่าพลังงานภายในจะเปลี่ยน และพลังงานจะไม่เปลี่ยนถ้าเรายังรู้สึกกับตัวเองแบบเดิม ถ้าทุกเช้าคุณตื่นมาแล้วยังรู้สึกกับตัวเองแบบเดิมในทุกๆวัน สมองกับร่างกายจะสร้างวันใหม่เหมือนวันเก่าแบบเดิม โดยอัตโนมัติ แล้วคุณก็จะวนลูปแบบเดิมโดยไม่รู้ตัว จากประสบการณ์ตรงของครูแหม่มตอนที่เริ่มเปลี่ยนพลังงานตอนเช้า ทุกอย่างรอบตัวค่อยๆขยับตามแบบไม่ต้องฝืน ถ้าคุณรู้สึกชีวิตวนซ้ำ แค่เริ่มเปลี่ยนพลังงานความรู้สึกแรกของวัน แล้วคุณจะไม่ต้องพยายามเปลี่ยนชีวิต เพราะชีวิตจะเปลี่ยนตัวเองโดยอัตโนมัติ แชร์คลิปนี้ไว้ดูทุกเช้า และส่งต่อให้คนที่พร้อมจะเลิกวนลูป ใครพร้อมที่จะเลิกวนลูปชีวิตเดิมๆ พิมพ์มาค่ะว่าพร้อม เจอกันในคลิปถัดไปครูแหม่มสวัสดีค่ะ